หนุ่มร้องไห้แล้วครับ
เรื่องอันนี้คือโรงเรียนเลิกแล้วใช่ไหม
เลิกแล้วค่ะ
งั้นถามเรื่องงานวันนี้ก่อนนะ
ยัง เรื่องงานก่อนเรื่องงานก่อน
ครับ
5 4 3 2
ถามเรื่องงานวันนี้เลยครับพี่โบครับตื้นตันใจร้องไห้บนเวทีเลย
อ้ายตื้นตัน <chuckles> ปกติไม่ค่อยร้องนะแต่วันนี้คือแบบหันหน้าซ้ายขวาหลังเจอพี่ปอหมดเลยก็เลยแอบคิดถึงหน่อย
เหมือนว่าทุกคนบนเวทีรุมให้กำลังใจพี่โบหมดเลย
ค่ะ โอ๊ยทุกๆท่านเลยค่ะที่ทำให้เกิดงานนี้ขึ้นอะนะคะรวมไปถึงแฟนๆแล้วก็ทุกๆท่านที่เดินทางมาร่วมงานก็หลายคนก็โบก็เชื่อว่าหลายคนก็ยังคิดถึงเหมือนโบอยู่
ส่วนตัวรู้สึกปลาบปลื้มขนาดไหนที่เราได้สานต่อเจตนารมณ์ของพี่ปอในการทำงาน
ดีใจมากค่ะแล้วก็งานนี้มันเป็นงานที่พี่ปอรักนะคะแล้วก็ภาคภูมิใจเขาเคยบอกโบว่าเขารู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้เป็นทูตโครงการนี้นะคะที่ได้ช่วยเหลือสัตว์ตัวเขาเองก็ชอบในเรื่องนี้อยู่แล้วอะค่ะ
พี่โบค่ะมาจาก
เมื่อกี้ถอดรองเท้าน้องประมูลด้วยเลยพี่โบ
ใช่ <chuckles> แต่ก็เลยเอ๊ะเอายังไงก็เลยขอร่วมประมูลเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยสมทบทุนช่วยเหลือสัตว์ต่อไปค่ะ
เป็นไงฮะ
พี่โบค่ะเมื่อตะกี้รูปพี่ปอเต็มงานเลยคิดถึงตามชื่อคอนเซปต์งานเลย
ก็นั่นไงก็ <chuckles> น้ำตากั้นไม่อยู่จริงๆเพราะหันไปทางไหนก็เจอแต่แววตาเขาอะ
อืมเรา
รวมไปถึงรอยยิ้มเขาอะไรเขาก็ยังคิดถึงเขา
มีรูปไหนที่เราช่วยเลือกมาในงานด้วยไหม
ก็มีค่ะหลายรูปอยู่เหมือนกันแล้วก็รวมไปถึงรูปพอตอนเขาเด็กๆก็ช่วยเลือกกับคุณปู่ย่าค่ะ
พี่โบค่ะแอบเห็นไม่เห็นมีรูปของเราเลยแบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้อยากให้ อยู่ในเป็นเขาเลยอะค่ะคืออยากให้คนที่คิดถึงเขาอะได้เห็นเขาแบบเต็มๆไปเลยดีกว่า
อืม
ค่ะ
แต่ว่างานนี้เตรียมการมานานพอสมควรเหมือนกัน
นานๆค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกระแสตอบรับแฟนๆมากันเยอะมาก
ดีใจนะคะแล้วก็ภูมิใจแทนเขาจริงๆถึงแม้ว่าวันนี้เขาจะไม่อยู่แต่ว่าหลายๆท่านก็ยังคงนึกถึงเขาแล้วก็โบเชื่อว่าหลายๆอย่างที่พี่ปอทิ้งไว้ให้อะมันก็เยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวอย่างแบบอย่างในหลายๆเรื่องรวมไปถึงความดี
อืม
ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ยังนึกถึงเขาอยู่
เรายังจำทุกอย่างที่เป็นพี่ปอได้เหมือนเดิมไหมคะพอเห็น
ทุกอย่างค่ะทุกคำพูด <chuckles>
ถามถึง
อ่ะเรื่องเรียนน้องแล้วกันค่ะสิงหานี้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะสิงหานี้น้องก็จะเข้าเรียนแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวันแรกจะร้องไม่ร้องนะ <chuckles>
อย่างคุณแม่เองตื่นเต้นขนาดไหนคะ
กลัวจะร้องไห้แทนมะลิ <chuckles> แต่คิดว่าไม่น่าจะร้องนะที่เดาๆเพราะว่าตัวเขาก็ชอบคนเยอะๆอยู่แล้วอะ
เออ
ชอบเล่นชอบอะไรอยู่แล้ว
มีวิววิวมีใจหายไหมคะเพราะน้องต้องไปเรียนแล้วช่วงระหว่างวันเราจะไม่ได้อยู่กับเขา
นั่นสิ <chuckles> เนี่ยแหละเป็นช่วงที่โบคิดแล้วว่าโบจะทำอะไรดีนะไม่ให้ว่างไม่ให้แบบ คือคงไม่ได้อยู่บ้านคนเดียวแน่ๆถ้าอยู่แล้วแย่แน่ <chuckles>
อันนี้คือเลือกโรงเรียนตรงแถวไหนไว้คะ
เลือกแถวบ้านค่ะเป็นโรงเรียนที่ปอเลือกค่ะ
ก็ตามแผนเดิม
ปอดูให้แล้ว
ตามแผนเดิม
ก่อนอันนี้
พี่ปอเป็นคนดูให้คนแรกค่ะ แล้วก็แต่ก่อนก็ขี่มอไซค์ผ่านไปผ่านมาตลอดอะไรเงี้ย แล้วเขาจะบอกว่าอยากให้เรียนโรงเรียนนี้เพราะมันใกล้บ้าน เพราะเขาไม่อยากให้มะลิใช้ชีวิตอยู่ในรถนานนะคะ เรียนตรงไหนก็ได้เขาบอกเรียนตรงไหนก็ได้ ถ้าลูกเราดีมันก็ดี ค่ะ
ครับงั้นขออนุญาตถามเรื่องดราม่าเรื่องรูปน้องที่เห็นน้อง นั่งบนรถแล้วมีพี่โบได้เห็นข่าวนี้ครับเป็น
มีดราม่าเรื่องนี้ <laughs> ไม่รู้เรื่องรูปไหนอะคะ
<chuckles> เป็นรูปที่น้องนั่งอยู่บนรถแล้วก็เห็นนั่งอ้าขาเห็นกางเกงในอะไรอย่างเงี้ยก็มีดราม่าบอกว่าเออเป็นรูปน้องไม่สมควรเอามาลงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันเห็นแล้วแต่แบบ จริงๆหลายๆภาพอะโบไม่สามารถที่จะ บอกใครได้ว่าห้ามลงหรือไม่ลงอะค่ะแต่ว่าด้วยใจลึกๆอะคนที่ลงภาพน้องอะ บางครั้งเขาอาจจะไม่ได้มองตรงนี้อะนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาลงภาพน้องอาจจะเป็นเพราะความรักแล้วก็ความเอ็นดูก็เลยลงไปเลยไม่ได้มองลึกถึงขนาดนี้อะนะคะ
พี่โบอยากจะวิงวอนหรือว่าขออะไรไหมคะให้ลงแบบรู้สึกแบบเหมาะสมนิดนึงเพราะว่าภาพเวลาออกไปอย่างเงี้ย
และ
ก็ ดูนิดหนึ่งนะก่อนลงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆคือถ้าสมมุติว่าไม่ใช่เราหรอกถ้าเป็นลูกเป็นหลานของทุกท่านน่ะ คืออยากจะให้ใครมองเห็นลูกเราดีหลานเราดีหรือว่า เด็กๆดีอย่างเงี้ยคือมันต้องมีการคัดกรองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่เอ็นดูน้องรักน้องก็เอารูปน่ารักๆของน้องแล้วกันนะคะที่แบบเห็นแล้วแล้วอมยิ้มเห็นแล้วแล้วรู้สึกดีดีกว่าค่ะ
หลายคนก็สงสัยว่าทางร้านเอารูปจากไหนไปลงเพราะว่ารูปนี้คุณถ่ายคุณใกล้ชิดเท่านั้นถึงจะถ่ายได้อะไรประมาณนี้พี่โบ
อ๋อจริงๆร้านเนี้ยมันเป็นรู้จักกันมานานมากโบกับพี่ปอเนี่ยก็รู้จักกับเขานานมากแล้วก็จริงๆก็บอกพี่เขาพี่คือจริงๆพี่เขารักน้องมากไงคะแล้วบางทีเวลาลงไปอย่างที่บอกแล้วเขาอาจจะยังไม่ได้คิดอะไรอย่างเงี้ยจริงๆวันนี้โบก็เพิ่งรู้นะ <chuckles> ว่ามี drama รูปนี้ค่ะ
ต่อไปเวลาจะส่งรูปอะไรให้ใครต้องสกรีนเพิ่มขึ้นไหมพี่โบ
โบไม่ได้ส่งอะส่วนใหญ่คือจริงเอาจริงๆว่าโบไม่ค่อยได้รู้เรื่องเลยข่าวเขออะไรโบก็ไม่ค่อยดูนะคะแล้วก็รูปน้องเนี่ย ปกติโบก็ไม่ค่อยได้เป็นคนถ่ายรูปอยู่แล้วอะแล้วเวลาจะส่งรูปให้ใครโบก็ไม่ได้ส่งอยู่แล้วก็จะบอกคนรอบข้างว่าที่ได้ใกล้ชิดน้องหรืออะไรช่วย รักษาน้องนิดหนึ่งแล้วกันเนาะก็ดูน้องรูปไหนสวยก็ชื่นชมแบ่งปันกันได้แต่ว่าถ้ารูปไหนมันไม่เหมาะสมหรือว่าโตไปแล้วเขาต้องมาเห็นรูปตัวเองอย่างเงี้ยเออก็นิดหนึ่งแล้วกันช่วยกันดูแลนิดหนึ่ง <chuckles> ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ